ลมแห้งแห้ง
พ่อหนูลงน้ำในหนูยังไม่ลง
ฝนสิตกวะ ยังส่งนี่พาพี่น้องมา ลงห้วยครับพี่น้อง ลงห้วย มา สิมาตอมตอมองครับพี่น้องมาใส่มองเบิงสิได้บ่มาครับลุงสองสามคน โอ้ พึ่งล้อมหัวแล้วครับพี่น้อง ใส่ละทางลูกบัน นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง ฝนก็ กึ่มๆมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยยศป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย ไป อืมดูมีเห็ดบ่แถวนี้เนาะ หาเห็ด ขันฝนมาแห้งบ่แน่กันเนี่ยพี่น้องเห็ดมันเถื่อก็ออกเนาะ เอาพาพี่น้องมาเบิ่ง ใส่มองครับผมลุงมาใส่มอง โอ้ได้หลายเติบเว้ยพี่น้องนี่ดังแรกครับพี่น้องเฮ้ยเขียวแรกเขียวแรก เนี่ย
อ้าวโตแล้ว
เออ อะไรป่า เขียวแรกโอ้ได้หลายเติบพี่น้องได้หลายเติบ เอ้าฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ ปอกแป๊กปอกแป๊กเลย นี่แหละมองมันอยู่ เนี่ยของส่ง บรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง กึ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มสมแซ่บๆจักบาท
ถ้าเราทำกระดาษแบบนี้ไว้กุ้งมันจะเข้ามา แม่บอกดู หนึ่งสอง สามสี่ เฮ้ยเงี้ยวกุ้งกุ้ง กุ้ง กุ้ง
เออ
เงี้ยวเอะไร
เอ๊ะเอ๊ะเนาะแต่กว่าบืน
ไอ้ไอ้กวหนึ่งจ้องไอ้กวหนึ่งกับดัก ไอ้กวหนึ่งจ้อง กวหนึ่งกับดัก ดูไว้ป่ะไอ้ เห็นมั้ย เฮ้ยเราใส่ป่ะ Kêu này đi. Ta ta. Chẳng.
นี่กอบง่ายกว่าđấy. Ừ. Ai nó con quá. Quần áo, quần áo.
อืมแล้วแล้วดังหนึ่ง โอ้ยตึกตักตึกตักแล้วบ่
ไม่หากับดักต่อดีกว่า อุ้ยอุตส่าห์กับดัก
เอามาลุ้นกันจังหน่อยพี่น้อง
ไม่มา
มันสิได้หลายบ่สิได้ หลายปานใด เอาวันนี้ลุงเพิ่นก็ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนั่น
เนื้อตามนะพวก
นี่แหละครับพี่น้องวิธีไล่ปลาในห้วยในหนอง
ไอ้ตรงนี้บน บอยอะลองกวง มาสิ ไอ้ใส่มาไอ้คุยขนาดตอนกูตุ๊ก
พอแล้วอ่ะ
นะอือ เอามาถ่ายรุ่นกันพี่น้องมันนี่ให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อย ตึกตักตึกตักแล้ว ไหลบ่ลุง ไหล เออ เอาถ่ายเบิ่งจังหน่อยถ่ายเบิ่งจังหน่อยพี่น้อง เอารุ่นรุ่นรุ่น เมื่อกี้ไล่เติบด้วยเมื่อกี้นี่ อ่ะเบิ่งบรรยากาศในโรงแรมครับพี่น้องพูดเขาเจ้าไล่กล้วยมาลงน้ำ ครับบรรยากาศประมาณบ่ายสามกับสี่โมงครับพี่น้อง นี่คือแล้ว ดึกดักดึกดักแล้ว
ไก่วิ่ง
จะแม่เนาะแต่บีฮะ อืม
นุย อุ้ย
เออ
ไอ้ใกล้แล้ว โอ้ เปิดเอา
บ่มานบ่ยังบ่ทันแล้วยังบ่ทันแล้ว
ใจเดินไป แต่บัว
này chả không
โอ้บรรยากาศ ดีครับพี่น้องเอ้ย ลมแห้งแห้ง
nó đường
ฝนสิตกวะ ยังส่ง นี่ รอบแรกมานกลัวแต่รอบนี้ว่าท่านหูพี่น้องเดี๋ยวมันขึ้นมากัน เห็นหลายเติบด้วยนี่ อันนี้ อยู่ในแยง นี่ รอบแรก อ่ะรอบสอง เดี๋ยวขึ้นกันพี่น้องจะเอาถ่ายพี่น้องเบิ้ง ถืออยู่ถืออยู่ได้อยู่ครับพี่น้อง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
มานโบมานวะ เฮ้ย เฮ้ย มานี่ เออ
Đó. Ha. Ya ya ya. โอ้ยคือโอโต้จำตอนที่โอโต้นักเสียเรือ
เฮ้ย เฮ้ยล่ะไปแล้วมานี่โก้เอ้ย
รับบังเธอแล้ว
นี่ครับพี่น้องอันดังแรกครับผม นี่ดังแรก นี่ดังสอง
ตาไหนเธอเด้อ
กำดอกนี้
นี่ โอ้
นี่เทียบเดียวกันเลยก็ได้ เก๊กเก๊ก หลักแล้ว
เออใส่ถุงลูกใส่ถุง อืม
คุยอาย
คุยกันนะ
นี่ตัวไหนดี
ดูนี่ดู
โอ้น้ำมันดื้อไหน
นี่
ไหนเต้น่าประมาณจำ
อื มของใหม่เนาะ
ตารอเลย บึน
ประสูตรประสูตร
มวยกิโลแล้วเหรอไหน
อืม
โอ้โห
นี่นางยืดยืดนี่ยัง
ไหนโลแล้วไหน ไม่โลแล้วมั้ง สิบโล
เราเช็คนะมองเช็ค ผมละผม
ปลาอะไรเนี่ย
อืม
เคยเห็นไม่เคยได้ยินมาก่อน
อืม
อาโยอันนี้ต้องเอาตรงหัวมันลูกเออเอาตรงหัวมันตัวมันใหญ่
กำกำกำ
ตามไปเลย
ต่อบื้นตัวcái con này cáiบื้นเลย
เอาหัวมันออกลูก
กาเกตังอะไร
กาตั้ง
ต่อบื้น
เป็นกาตั้งลูกบื้น
กันด้วย
กาตั้งบรรณกามพลัด ลุดต้องพืชเลย
ลายกันมองหาเซน
อู้ ฮัลโหล
เดี๋ยวจะมาหุ่นแก้ม
ใส่ตอนเสียจากกับ
เดี๋ยวไม่ต้องcái cả cái đi lên đây bằng
ตัวเสียนาที เสียความเป็นกติก นี่
ลงมาลูก ลงมาฟอด ลงมาเยอะฟอด
อยากไปแกะเราดูมันจะเล่า
เออ
แกะเราดูจะเล่า
เสียนาไปพืชสี่สิบตึกให้ทำเป็น ตึกอะไรกันใน เราตั้ง นี่ก็เบอร์
มองก็ไม่ละมองเสีย
โอ้โอ้จะโตเลยโอ้โตเองเอง ไอ้โว้ โอ้เลือกอยู่บ่
ต่างดีนี่
ฮะ
ต่างโอ้อะ
ตามมองcáiไปโตหัวแบท
ต่างโอ้ตื่น
ตามทางเราวีเรือ
มอง มอง
มือเลย
ไปโรงพยาบาลเขาปากกอดนะแก๊ส
เย้
พอดูดเอาเครื่องดูด ดูดออกก็ผ่า
เกตะดูปลิงล็อกกับปะเจ็ดปลิง
เออ
เราแจ๊ดอะไรไหนจะเสียนตื่น
เดี๋ยวล็อกบุญก็ตาเราเลยดูดห้ามเลย ไอ้ อ๋อ
แม่แม่แม่ลงคอดแม่อึ้งแม่หมดคอดแล้ว
สอยกอดแล้วต้อง
เออ
เนี่ยเฮ้ย
กระป๋องเลยครับ
ถอดไปทางหัวลูกเออตัวนี้ถอดไปทาง
ปรุงเลย
แหะบ่ งูมองกันไหมตั้งแปดร้อยแหะไว้เลือก
ว้าย
ไปกาวีชื่อแหะไว้เท็ด
ขนาดดองเตอร์ดีในแปดร้อย
สูงต้นดีไหน
นี่cáiเจ็ดร้อยเองสองร้อยก็ แบ่งนอเม็ดเอ๊ะร้านcáiพอไป
เดี๋ยวล็อกน้อยก็ปักยึดเลย
นี่ก็ หอยแล้วแล้วหอยแล้วหอยซอก
หอยแล้วบ่
ไหนไปหอยแล้ว
อืม
ที่แบ่งเกลือ
นาน
ไหนกันเนี่ย
นี่
ไหนกัน
ยี่ห้อ
โอ้ยซะกัดเกลืออะไรกันไหน
ตัวลันอยู่เป็นนี่
กล้าบ่ คือปลาเนาะ
หลอกกาเก้กันปะตุ้ย
กามาตุ้ย ที่กามาตุ้ย
นี่มาตุ้ย
แกกามาตุ้ย ที่กามาตุ้ยปลาเนาะ
อืม
กามาตุ้ยปลาเนาะไปแกง
เดี๋ยวอยู่ต้องกามาตุ้ย มานี่เดี๋ยวตั้มมาแค่กัดกัดกัดนี่แค่นี้กูน่าจะได้ เติมเนื้อที่
ฮะ อุ้ย
ต้องรูปแบบนี้แบบยัง เนื้อแต่ชื่อ เฮ้ยกันมานนี่นี่กันมาน นี่กระท่านี่กระท่ากันมาน
ของเดือดแล้ว
โอ้สมโพ ขอจานนานจาทัด
มือตัวนะ
เอามายาย เลย
กินเรียนหลวงพ่อ
เนี่ยจะตักทานดับเลยนี่ นี่ทานดับ เจียมเอ้ยครับพี่น้อง
ไกลโดนต้นนี่ไกลนี่ต้นบื้นนี่ปะปนนี่ต้นบื้น
ต้น
ปะปนต้นเด้อเลย บัวดิ่ง
โอ้หลายเติบเว้ย อ่ะได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้องนี่ มองสองดางต่อสี่เถือ จากโลนี่สองเถือเนาะเออต่อสองเถือ
อุ้ยสิบไม้นิ้ว กระสมอะไรใส่มุ
สี่โลเลยวันนี้ครับ
เนี่ยกว่า
สามเนาะสามสี่โลนะคือ อืม
แล้ววันเอาพี่
อืมเดี๋ยวปลาหางแดง หางแดงปลาขาว พี่น้อง
เด้อเยอะ
เออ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 
ถูเอา ผู้สนับสนุนเพิ่นว่าอีกเที่ยนึงเพิ่นว่า อีกเที่ยนึงว่ามองไหนนะมันนี่
เป่าเป่าเป่า
อืม เอาได้บอกหอยพร้อม
สบายบุญนี่
เฮ้ย
จะได้
หลายเติบอยู่ครับพี่น้องหลายเติบอยู่หลายเติบ ไปต้มใส่ผักกระแยงเนาะโอ้ต้มสมๆแกงใส่ผักกระแยงน้ำ หลายเมนูเลย อ้าวเพิ่นจะลงอีกหม่องหนึงครับพี่น้อง นั่น อ่าสิลงหม่องพุ่นมั่งพุ่น พุ่น ลงอีกเขียวหนึงครับพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกหม่องหนึงครับพี่น้องเพราะว่าลุงเพิ่นจะลงอีกเขียวหนึง อ่าพุ่นพุ่นอยู่ฝั่งพุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับเพราะว่า อยู่หม่องนี้เท่าลาวเคยมาไล่อยู่ได้พี่น้องแต่ว่ามันหัง เอ่อ ไล่บ่ค่อยหมานไปเลยนะพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยหมานไปเลย เพราะว่า ช่วงนี้ฝนกำลังมาเนาะปลากำลังไข่ดีพี่น้อง ไข่เต็มท้องอยู่แซ่บเลยต้มใส่ผักกระแยงโอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย อืมลงไปพี่น้อง เราขี่ซาเล้งมา อยู่ลงต่ออยู่ สีลงสามเที่ยวมองสองดังครับพี่น้องวางสิริลายไปเลย ที่แรกว่าสิพ่อแล้วก็ยังยังว่าท่านพ่อถ้าเบิ่ง อีกรอบนี้ว่ามันสิถือบ่ มีแต่ปลาไข่ๆ อืม <laughs> เอารอบรอบรอบสามครับพี่น้อง กำลังไล่กำลังไล่
Quay chi na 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 này nó có quần nó quay chi phẳng tâu quần nó nó quay chi phẳng tầm yang này mấy
<laughs>
พอแล้วต่อแยงแล้วต่อมองแล้ว
ไอ้ดมไอ้ไอ้กระปังไอ้ไอ้แจ๊
เอาดังสามกำลังขึ้นครับพี่น้อง
ไอ้ไอ้เกลือยังไงเนี่ย มันเลย
ทารุ่นจักหน้อย
ไอ้นึงเขียนแต่ชื่อ กอบไม้ขึ้นมา เรากอบไอ้ที่
นี่
ไอ้ชั่วเลยได้อยู่นี่ ไอ้ชั่วเลยได้ ไอ้ชั่วบ่
รอบสามรอบสาม เอาแต่ไว้จักหน่อยครับพี่น้อง
ไหน
<laughs> เออไป
ไปต่อ สองต่อ นี่ที่ไป
โอ้โห ปลาไหลเทียบอ่ะ
อืม
สามสี่ตัวเอง
พอได้พอได้ตืม <laughs> พอได้ตืม รอบสามดังแรก เบิดสี่หาโตพี่น้อง
เพียงเพียง
ถือว่าลุง
Ừ, lại bữa tao quá.
<laughs>
Lại cô gì? Anh cái lẹ có lại chim lời cả. Bố man bố man.
อ่ะเบอร์โต
ไปต่อ
Bữa tao. Khiết giờ ai này.
นกเป็นตัวเครียดอันนี้
เออ
Ai lại. Ai vào lưới hơi phải to rồi chim leo. Cái mọc vào clay ngừng nó. Ô là vào.
บอกไปหน่อย
ไปอยากว่าไปต่อrồi chim leo.
โอ้
ก็ที่โลเลยไป
โอ้ย ดอกนี้นะเขียดเลย
อ้าว
ไอ้ยังว่าอยู่นอกเฮ้ยไปต่อรถชิมแล้ว
ตัวโตตดา
ดูดูเฮ้ยตอนต่อเสร็จเอ๊ะไปหน้าสังกัดเสียบ ไอ้จะว่าไปต่อรถชิมแล้ว ไอ้บอกไปอู้ยปกล้าไหนวะ
โตตนาว่า ว้าอันนี้ตาให้ปลาหนุ่ม
เนี่ยมา
แล้วกล่องเนาะ ตากะกิโลตะบิจังแม่มึงกะไกลบ่ ออกไปไหนสิบโล
ขาวปลาขาว
กลางเคียนเลยก็ได้จ้าให้กลางเคียนตะบี้
โอ้หันจากเคนไปดึงจากไฟ ว้าห่วงยางซ้ำดอเลย
ครับพี่น้องกะ กลับแล้วครับพี่น้องไอ้ กะพ่อได้อยู่ครับผมเดี๋ยวถึงหน้าสาราที่ชายพี่น้องเบิ้งครับผมกับพ่อได้อยู่พ่อได้อยู่ครับพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนเนาะโอ้ปลามีตัวไข่พี่น้องเอ้ย อะไร ปลาสามเทียมองสองดังครับพี่น้องก็พ่อได้กินอยู่ประมาณสามโลสี่โล อ่าเป็นพวกปลาพวกปลาขาวครับพี่น้องพวกปลาขาว ปลาหางแดงเอ่อมี มีมีมีหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องปลา เออปุ่นกำลังกลับกันพี่น้อง มาซาเล้งมาซาเล้งมื้อนี้ นะถ้าถ้าเล่าวกะ อ่าถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศวิถีบ้านๆครับผม อ่าวิถีบ้านๆบรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่าตรงไฮ่ตรงหน้าตะล่ามาไล่ปลาอยู่ห้วย อยู่ห้วย อ่ะ อ่ะ เก็บองุ่นปลาครับพี่น้อง
บอกว่า
บอกว่าบอกว่าพี่น้องนี่
เออสลัด มาหน่อยน้อง
บอกว่าเคยเห็นบ่ล่ะพี่น้องนี่ <laughs> บอกว่า บอกว่าบอกว่า ฝุ่นเต็มอยู่ ไป นี่ ว่า อยู่ข้างทางครับพี่น้องนี่ มากว่าครับพี่น้อง มีแต่ งามๆเลยนี่ โอ้สุดยอดพี่น้องเลยหวานหวาน ไข่ไข่หน่วยมันไข่ไข่คือยังบักองุ่นนี่เนาะ เนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปุ่นเต็มต้นอะไรเนี่ยอยู่ เออ เอาครับพี่น้องไปกลับกันบัดนี้ ปุ่นตามัน ใส่กุ้งอยู่ปุ่น โอ้ อ่ะครับเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องอีกรอบนึงครับผม <laughs> อากาศยามแรงครับผมอันนี้กำลังวานวานเขาแล้วแล้วครับพี่น้องเขากำลังขึ้นกำลังงาม ครับพี่น้องก็ฮอดหน้าแล้วครับผมนี่ข้างหลัง ฮอดหน้าแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวปลามันได้ ประมาณสามสี่โลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งปลาเนาะ
ดูน้องช่วยดิมาเจ้ามาเจ้าบุญดู โอ้สิบโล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 
Ai cái chị em cái tôi hư ở đâu.
ไปโอ้จีมือดังมันเลย
อืม
Có khi cũng ăn mà.
จีบดังมันอ่ะ cái này đường đi nữa đi mà
นี่ โอ้ บึกยางลายเลย
สิบโล
นี่ครับพี่น้อง
สิบโล
อ่ะสิยังกินเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสี่ มื้อแรงเดี๋ยวได้เมนูสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกครับผม เอามื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้เด้อครับเด้อเอา สวัสดีครับ
สิบโล